สวัสดีทุกคนมาดามรัญจวนกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะมากับหัวข้อที่ว่าเขามาส่องมาสนใจเราบ้างไหมคลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีปฏิสัมพันธ์กันแล้ว มีเขาเรียกว่าอะไรมีตัวตนอยู่ในโลกของกันและกันแล้วนะคะ ไม่ได้แอบรักแอบชอบแบบไม่ได้มีตัวตนแบบแอบจนมิดนะจ๊ะอืมแล้วก็เป็นดวงโดยรวมเนาะดูได้ทุกเพศ แล้วก็ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ แล้วก็ตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้น แล้วก็เลือกว่ากองไหนดึงดูดกองไหนใช่ ไม่ใช่ว่าบางคนอะเรารู้สึกว่าจะเลือกแต่ตำแหน่งเนี้ย ไม่ว่าจะดูคลิปไหนก็เลือกแต่ตำแหน่งเนี้ย ไม่ได้เลือกจากความรู้สึกหรือไม่ได้เลือกจากกองไพ่ที่ดึงดูดหรือว่าเรียกนะคะ ยังไงก็ค่อยๆตั้งสมาธิไม่ต้องรีบค่ะ หยุดคลิปไว้ก่อนได้ แล้วค่อยๆนึกถึงเขาคิดถึงเขาแล้วลืมตามาแล้วรู้สึกว่ากองไหนดึงดูด รู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะหนึ่งสองสามแล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกได้เลยค่ะหนึ่งสองสามนะคะอืม มาถึงกองที่หนึ่งนะคะ ตั้งสมาธิแล้วเลือก แล้วนึกถึงเขานะจ๊ะดูได้ทุกเพศนะคะ อย่าเลือกจากตำแหน่งเดิมๆที่เราเคยเลือกลองใช้สมาธิ ลองใช้ความรู้สึกดูนะจ๊ะอืมแล้วก็ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะ อย่างที่รู้เนาะเป็นดวงโดยรวมนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงเนี่ย มาส่องมาดูคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ ไม่อ่านกลับหัวนะจ๊ะ ได้หนึ่งเหรียญนะคะ แปดไม้ อืม ก็มาส่องมาดูบ้างนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไม่ส่องไม่ดูเลย อ่า สี่ถ้วย เจ็ดถ้วย หกดาว เรามองว่ามีการมาส่อง มีการมาดูบ้าง แต่อาจจะไม่ได้แสดงตัว อาจจะไม่ได้แบบว่าระบุตัวตนอะไรมากมายนัก แล้วก็ในที่นี้การเข้ามาของเขาอาจจะไม่ได้เจาะจงมาเพื่อดูเราอย่างเดียว อาจจะมาดูเรื่องอื่นด้วย เอ่อ ส่องคนอื่นด้วยนึกออกว่าเหมือน เหมือนเปิดเฟซ ถ้าเกิดเล่นเฟซกันเนาะ ก็เหมือนเปิดเฟซอ่านเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้ที่โพสต์แล้วก็อาจจะเห็นโพสต์เราเด้งมา หรือไม่ก็บางครั้งก็อาจจะกดเข้ามาดูบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะงานเยอะนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือน เหมือนมาดูแต่ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรกับเรา ก็ได้เช่นกันนะสำหรับคนกองนี้นะ แต่หลายๆครั้งที่เขามาดูเขาก็รู้สึกแฮปปี้อยู่เหมือนกันนะจ๊ะ อืม ถามว่ามาดูไหมก็มาดูมาส่องบ้างมาดูบ้าง แล้วอารมณ์ที่เขามาส่องที่เขามาดูหลังจากที่มาส่องมาดูแล้วอ่ะเขารู้สึกยังไงกับสิ่งที่เราโพสต์ ขอห้าใบค่ะ ในที่นี้ก็แบบว่า เออ ถ้าเกิดบางคนเป็นเพลงก็แบบว่า เออ กดฟังเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ รู้สึกยังไงกับเพลงที่เราโพสต์ อารมณ์ประมาณนี้ได้เช่นกันนะจ๊ะ บางคนก็อาจจะเป็นข้อความบทความมีมต่างๆเนาะ อืม อยากรู้ว่าเขารู้สึกยังไง เจ็ดไม้ หนึ่งเหรียญมาอีกแล้วนะจ๊ะ Empress เขารู้สึกว่าคุณอ้วนนะคะช่วงนี้ เอ่อ ดูอิ่มเอิบ ดูมีความสุข เออ บางคนก็ดูแบบว่าอิ่มเอิบขึ้น อวบอั่นขึ้น อะไรอย่างงี้ นี่มองโลกในแง่ดี <laughs> ดูมีความสุข มีความอบอุ่น มีความ happy เขารู้สึกว่าเหมือนปัญหาหลายๆอย่างไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณโพสต์แต่เรื่องดีๆหรือเปล่า อืม ไม่เขาก็มองแต่เรื่องดีๆ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อบอุ่นนะ เป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่สดใสเหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกของเขา และเขาก็รู้สึกดี ทุกครั้งที่ได้มาส่องได้มาเห็นคุณในที่นี้อาจจะเห็น activity ต่างๆของในชีวิตคุณแล้ว ก็เห็นว่าเออคุณยังสุขสบายดี ยัง happy กับชีวิต ยังมีความรู้สึกดีๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ happy ตามกับสิ่งที่คุณโพสต์กับสิ่งที่คุณรู้สึกนะจ๊ะ อืม ขอขยายเจ็ดไม้หน่อยนะคะ คนกองนี้เรามองว่าต้องโพสต์แต่เรื่องดีๆหน่อยนะ โพสต์เรื่องเศร้าๆอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าเขามีความเป็นห่วงเป็นใยไหมก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยแต่ออกแนวเหมือนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่ะ อืม การมาส่องของเขาไพ่บอกเลยว่าไม่ได้มาบ่อยนะคะ มามาหายๆนะจ๊ะ ไม่กับตัวเราก็ได้ โพสต์โพสต์ลบๆก็ได้หรือเปล่าบางคน <laughs> เขารู้สึกเหมือนจริงๆเขาก็อยากคุยกับคนกองนี้นะ อยากสื่อสารอยากพูดคุยแต่ไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไง บางทีก็อยากจะยินดีกับสิ่งที่คุณโพสต์ถ้าเป็นเรื่องราวดีๆเนาะ เป็นเรื่องราวที่น่ารักก็อยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่แต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเขาก็ไม่เลือกที่จะทำอะไร อาจจะนั่งยิ้มหน้าจอเฉยๆ โดยที่ไม่ได้สื่อสารอะไรมากมายเหมือนใจเขาคิดนะคะ อืม แล้วก็มาดูซิว่าเขาสนใจคนกองนี้ในระดับไหนคะ มากกว่าเพื่อนไหม ขอห้าใบในความสนใจของเขา มีความเสียใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจเขานะ มันเหมือนอาจจะเป็นเรื่องราวในอดีต เรื่องราวความเศร้าบางอย่าง อืม Wheel of Fortune The Fool สองไม้ เด็กไม้ แล้วก็สามถ้วย เอ่อ เรามองว่าเขามาส่องคุณในฐานะแบบ มันเหมือนไม่มีฐานะ มันเหมือนเป็นคนที่เคยมีความผูกพันกัน มีความรู้สึกดีๆต่อกัน อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นมิตรภาพกัลยาณมิตร บางคนก็อาจจะกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกันเนาะ มันก็ยังมีความรู้สึกนั้นไหมมี แต่ว่าเหมือนตอนเนี้ย ภายนอกเขาอาจจะทำตัวเหมือนได้ปลดปล่อยแล้วอะเอ้ยดูเป็นอิสระ ดูเป็น The Fool ก็แค่ได้มองได้มาส่องแค่นั้นแหละ แล้วฉันก็ไปทำเรื่องราว ไม่ใช่ไปทำเรื่องราว ฉันก็ไปใช้ชีวิตของฉัน ไปโฟกัสเรื่องนู้นเรื่องนี้ของฉันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ความรู้สึกที่ฉันมีในการที่แสดงออกก็คือทำเหมือนเพื่อน มีความห่วงใย มีความใส่ใจ แต่ก็อยู่ในระดับเพื่อน ทั้งที่จริงในใจอ่ะ มันมีความเศร้าบางอย่างอยู่ มีความเสียใจ มีความเสียดายอะไรบางอย่างอยู่ แต่มันเหมือนแบบ ย้อนกลับไปนะตรงจุดนั้นไม่ได้ หรือว่าไม่รู้ว่าจะเข้าไปพูด จะเข้าไปแสดงออกอะไรยังไง ก็คือแต่ภายนอกก็แสดงออกมาชิลๆเรื่อยๆ แฮปปี้ดีนะ อะไรอารมณ์อะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้คนกองนี้อีกคะในช่วงนี้นะ ทำเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆอ่ะดูสนใจคนกองนี้นะคะ อืม ไพ่บอกว่าโอเคนะจ๊ะกับยานพาหนะ เรามองว่าเอ่อยานพาหนะอาจจะเป็นเรื่องของเวลา อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าหา อาจจะเป็นเรื่องของการพูดคุยนะ แต่เรารู้สึกไม่ก็ยานพาหนะในหมายถึงสื่อโซเชียลก็ได้ เราเลยรู้สึกว่าเขาก็โอเคกับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ หรือในสถานะที่เป็นอยู่นะตอนนี้ แล้วก็หมายถึงตัวคุณด้วยก็ได้ คุณก็แฮปปี้ คุณก็โอเคกับเรื่องราวที่มันเป็นอยู่ เหมือนแบบ มันเคยผ่านความเศร้ามาแล้วอะเคยผ่านความเสียใจมาแล้ว และนะตอนนี้มันออกแนวเรียบๆเฉยๆ คุยได้ไหมก็คุยได้ หรือจะไม่คุยก็ไม่เป็นไร เออ คุณก็แฮปปี้กับในชีวิตคุณ เขาก็แฮปปี้กับในชีวิตเขา ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นดวงของความรักก็อย่างที่บอกเนาะ เรารู้สึกว่าก็ไม่ว่าอยู่ในสถานะไหนหรืออารมณ์ไหน คุณก็รู้สึกว่าเออมันก็โอเคดีอะมันไม่ได้มีความสุขมากมาย แต่ก็ไม่ได้มีความทุกข์มากมายนะคะ อืม ถ้าแอบรักแอบชอบอยู่ก็คือ เราก็รู้แหละว่าเราก็ชอบเขา เราก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหม จะ move on ไปมันก็ตัดใจไม่ได้ แต่ถามว่าเราก็แฮปปี้กับในจุดที่เราเป็นอยู่ก็นิดนึงอะมันก็ไม่ถึงกับทุกข์แต่ก็ไม่ได้สุขมากออกแนวหน่วงๆก็ได้เช่นกันนะจ๊ะสำหรับคนกองนี้นะ ก็ ก็เวลาคนถามว่าเออเป็นยังไงบ้างช่วงนี้ก็ตอบว่าเออก็โอเคดี มันก็เหมือนจะโอเคเนาะแต่บางทีมันก็ไม่ได้โอเคทั้งหมดถูกปะแต่เรามองว่ามันก็ไปเรื่อยๆในลักษณะนี้ ถ้าถามว่าตัวเขามาส่องคุณไหมมาส่องบ้าง อาจจะไม่ได้ตลอด อาจจะไม่ได้แบบว่าบ่อยๆ แต่ก็มีมาบ้างเรื่อยๆ แล้วก็แฮปปี้กับสิ่งที่คุณเป็น กับสิ่งที่คุณมี แล้วก็ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไร หรือคุณจะโพสต์ไม่ว่าจะเป็นเพลงจะเป็นอะไร เขาก็กดดูกดฟังนะคะ อืม แต่ว่าก็ไม่ได้แสดงออกอะไร แม้ภายนอกเขาจะดูยิ้มแย้ม แต่ภายในเขาก็มีความเศร้า มีความผิดหวังซ่อนอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะยังไงก็เป็นดวงโดยรวมเนาะฟังแล้วรู้สึกดีก็คิดว่าเป็นของเราฟังแล้วรู้สึกไม่โอเคก็คิดว่าเฮ้ยเป็นของคนอื่นพลังงานไม่ตรงยังไงก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะและขอให้คนกองนี้ได้เจอกับความรักที่ดีๆรักที่สมหวังในเร็ววันนะจ๊ะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะคะถ้าเกิดคนไหนน้ำหนักขึ้นก็ขอให้ลดน้ำหนักได้นะจ๊ะไปแล้วจ้าเช้า เอาละค่ะมาถึงกองที่สองนะคะ เวลาเลือกกองเนี่ยขอพูดนิดนึงเนาะว่าให้เลือกจากความรู้สึกจากสิ่งที่ดึงดูดใช้เวลากับมันค่อนข้างนานนิดนึงได้นะคะอย่าเลือกจากตำแหน่งว่าเฮ้ยฉันเคยเลือกตำแหน่งนี้มาฉันก็จะดูแต่ตำแหน่งนี้ไม่ว่ากี่คลิปฉันก็จะเลือกตำแหน่งที่สองอะไรประมาณนี้เออเรามองว่าบางทีอาจจะไม่ได้ตรงกับพลังงานที่จะได้ก็ได้นะยังไงค่อยๆเลือกค่อยๆใช้ความรู้สึกนะคะแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะแล้วก็อย่างที่บอกเป็นดวงโดยรวมนะจ๊ะไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าไม่สามารถตรงกับทุกคนได้อยู่แล้วนะคะ ยังไงก็มาดูกันแล้วก็ตั้งสมาธิกันดีกว่าสำหรับคนที่คนที่สองนึกถึงอยู่เนี่ยเขาคนนั้นมาส่องคนที่สองบ้างไหม เออมาส่องมาดูไหมมาสนใจบ้างหรือเปล่า ขอห้าใบค่ะ อืมน้องอยากออก ไฮพีทเธอเขาทำอะไรค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เขาเรียกว่าโลกส่วนตัวสูงดูลึกลับ อยากจะส่องถ้าเกิดไม่ได้เปิดอีกห้าใบนะเรารู้สึกว่าเขาทำตามใจตัวเองอะ ถ้าจะส่องอะออกแนวแบบว่าแอบส่องไม่ให้รู้ตัวได้ด้วยซ้ำอืมสี่ไม้จะทำตัวนิ่งๆอ่ะจริงๆเหมือนทำเหมือนไม่สนใจแต่จริงๆก็สนใจจริงๆก็มาส่องนะคะเออบอกเลยแล้วก็เขารู้สึกว่าตัวคุณต้องมี action อะไรบางอย่างมากกว่านี้สิตัวเขาจะไม่ค่อยทำ action อะไรหรอกเขาชอบให้เป็นฝ่ายที่แบบว่า เก๊กอะชอบให้คุณเป็นฝ่ายที่มี take action กับเขามากกว่าแต่ถามว่าเขามาส่องไหมมาส่องนะแล้วก็มาส่องบางเวลาแล้วก็นานๆทีตามอารมณ์ของเขาอะอารมณ์ติดๆอารมณ์ศิลปินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืม บางครั้งสำหรับคนกองนี้นะถ้าอยากจะเมนก็เมนถ้าอยากจะไม่อยากเมนก็ไม่เมนทั้งที่จริงก็มาส่องนั่นแหละก็มาดู แล้วก็อาจจะไม่ได้ตลอดเวลานะคะอย่างที่บอกแต่ก็ไม่เคยหายไปไหนไม่มากไม่บ่อยแต่ไม่หายนะจ๊ะแล้วก็เรื่องของการแสดงตัวคนกองแรกอาจจะไม่ค่อยแสดงตัวเลยนะแต่คนกองนี้ก็คืออยู่ตามอารมณ์เขาบางครั้งก็แสดงตัวบางครั้งก็ไม่ได้แสดงตัวแล้วก็มองว่าตัวเขาอะอืมเขาเรียกว่าอะไรอะค่อนข้างมั่นใจในตัวเองพอสมควร ว่าเออตัวคุณต้องโหยหาเขามากกว่านี้สิหรือพยายามเข้าหาเขามากกว่านี้สิอารมณ์ประมาณเนี้ยอืม ดูมีความมั่นหน้ามั่นโหนกพอสมควรนะคะคนที่คุณถามถึงเนี่ยแต่โดยรวมแล้วก็เหมือนเขาไม่ได้ทำอะไรมากกับความสัมพันธ์นี้นะแต่ก็ไม่ได้หายไปจากคุณนะเหมือนยังมีมีเขาเรียกว่าอะไรมีอ่อยมีหยอดบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูจะเข้าหาอืม ออกแนวเหมือนกั๊กอะถ้าพูดง่ายๆ แล้วก็มาดูซิเวลาที่เขามาส่องเนี่ยเขารู้สึกยังไง เพลงที่คุณโพสต์กดฟังไหม บทความที่คุณโพสต์เอ่ยอะไรเอ่ยเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงนะคะ ขอห้าใบค่ะ บางคนก็มีอาจจะมีการตัดพ้อต่อว่าได้นะจ๊ะ เออทำไมเขารู้สึกดีขึ้นมาล่ะ ในใจลึกๆเขาก็มีความ happy อยู่นะ มีความรู้สึกดีๆอยู่นะ The Star แปดเหรียญ อ่า แปดดาบ Queen ไม้สี่ไม้ เรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะ happy กับสิ่งที่คุณโพสต์ บางโพสต์คุณอาจจะไม่ได้ระบุว่าเป็นใคร แต่เขามั่นใจว่าต้องเป็นเขา <laughs> ก็บอกแล้วเขาค่อนข้างมั่นหน้ามั่นโหนกเนาะ เออ คิดเข้าข้างตัวเองค่อนข้างเยอะ แล้วเขารู้สึกว่า เออ สิ่งที่คุณโพสต์หรือเพลงเนี้ย จริงๆ บางทีคุณอาจจะโพสต์เพราะว่ามันเพราะ มันอาจจะโดนใจคุณ แต่อาจจะไม่ได้สื่อถึงเขา แต่เขาก็จะมองว่า เออ ต้องสื่อถึงฉันหรือเปล่า กำลังบอกความในอะไรกับฉันหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขารู้สึกเหมือนกับว่าอยากให้คุณดูตั้งใจรักเขามากกว่านี้ แต่ตัวเขาทำอะไรไหม จากหน้าไพ่เขาก็ดูไม่ทำอะไรมากมายนะคะ แต่อยากให้คุณตั้งใจทำมากกว่านี้ ฉันก็งงกับเขาเหลือเกินนะจ๊ะ อืม ไม่รู้ว่าถามถึงพ่อหนุ่มคนไหนหรือแม่สาวคนไหนนะคะ เก็บค่อนข้างเก็บอารมณ์เก่ง แล้วก็เขาชอบที่จะเป็นคนพิเศษนะ บอกเลย ชอบที่จะเป็นคนพิเศษ ชอบที่จะเป็นคนที่ เอ่อ ดูแบบว่าให้คนอื่นมี take action กับตัวเองมาก แต่ถามว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวในการแสดงออก ทั้งที่คิดว่าตัวเองอะให้ฉันอยู่แล้ว เพลงนี้ให้ฉันอยู่แล้ว โพสต์นี้หมายถึงฉันอยู่แล้ว แต่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก ในอีกแง่มุมนึงว่า เออ จริงหรือเปล่านะ จะเข้าหายังไงนะ จะพูดยังไงดีนะ นู่นนี่นั่นมันมีแบบ มันมีกำแพงนะ มันมี safe zone บางอย่าง แต่ถามว่ารู้สึกดีกับสิ่งที่คุณทำไหม หลายๆอย่างถ้าเรารู้สึกว่าตัดพวก เออ ตัดพ้อต่อว่าอะไรไป เรามองว่าเขาค่อนข้าง happy กับสิ่งที่คุณโพสต์นะคะ ค่อนข้าง happy กับสิ่งที่คุณทำ เรามองว่าเขาอาจจะมองแต่สิ่งที่ดีๆก็ได้นะ สิ่งที่ไม่ดีก็อาจจะแบบว่าคิดนิดนึงว่าอาจจะไม่ใช่ของฉันหรอกเธอ <laughs> อะไรที่คุณตัดพ้อต่อว่านู่นนี่นั่นก็คงบอกคงไม่ได้ว่าฉันหรอกอะไรอย่างเงี้ย เออ หรือไม่ก็แบบว่าเธอคงงอนน่ะ เออ อารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนเขาจะมองโลกในแง่ดี หรือค่อนข้างหลงตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้สึก happy ที่มีคนโพสต์ถึงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ในที่เนี้ยเขารู้สึกว่าคุณมีความตั้งใจอยู่เหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อืม จากสิ่งที่คุณโพสต์ อันนี้สำหรับคนที่แบบว่ามีการเว่นเวอร์นิดนึงนะจ๊ะ ถ้าเกิดบางคนไม่ได้เว่นเวอร์เลย หัวข้อนี้อาจจะข้ามต้องข้ามนะคะ อืม แล้ว เอาละค่ะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึง เขาสนใจคนกองนี้ในระดับไหน ณ ตอนนี้มากกว่าเพื่อนหรือเปล่า พิเศษมากกว่านั้นไหม อืม ขอดูห้าใบ พลังงานอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ไม่ต้องไปซีเรียสกับผลนะ บางทีอาจจะสลับบอกความรู้สึกเราแทนก็ได้ อืม มันมีบางอย่างเศร้าซ่อนอยู่ในจิตใจเขานะคะเนี่ย อ่ะ มีความชอบนะ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบคุณนะ เออ บอกเลยนะว่ามีความถูกอกถูกใจคุณ มีความชอบ แต่อะไรหลายๆอย่างมันรู้สึกเหมือน เหมือนไปด้วยกันไม่ได้อ่ะ อืม ในที่นี้บางคนอาจจะอยู่ไกลกัน บอกเลยว่าอาจจะอยู่ไกลกัน มีระยะทางมาเป็นอุปสรรค กับสองอาจจะมีเรื่องของสเปซบางอย่าง ในเรื่องของความรู้สึกบางอย่าง หรือ เป็นความรู้สึกเก่าๆก็ได้ อาจจะเป็นคนเก่าๆที่เคยคุยกัน อาจจะเป็นคนบางคนที่ยังอยู่ในจิตใจกันก็ได้ที่มาดูกองนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ยังไม่อยากที่จะหยุด แต่ถามว่าความรู้สึกจริงๆเขาแล้วอะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขามีความชอบคุณนะ อย่างที่บอก มีความชอบคุณ มีความรู้สึกดีๆกับคุณ มีความถูกอกถูกใจคุณ แต่ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เขายังไม่พร้อมที่จะเปิดให้คุณเข้าไป แล้วก็อย่างที่บอกหลายคนก็อาจจะเป็นถามถึงคนเก่าๆได้ เรารู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างของคุณอะยังไม่ตอบโจทย์เขา แม้ว่าชอบก็จริง อาจจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตา นิสัยบางอย่าง เออ อาจจะโอเคที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารัก มันดูน่าสนใจ แต่ในหลายๆอย่างเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณยังไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ใช่สิ่งที่เขาตามหา แล้วก็บางคนให้ระวังว่าถ้าเกิดก่อนหน้านี้มีการทะเลาะกัน มันอาจจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเรากับเขาไปกันไม่ได้ก็ได้นะ อืม มันเหมือนมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าไปไม่ได้อ่ะ เออ มากกว่านี้ไม่ได้ รู้สึกชอบก็จริง รู้สึกแฮปปี้เวลาอยู่ด้วยก็จริงนะ แต่มันไม่สามารถพัฒนาได้ณตอนนี้ ณเวลานี้นะจ๊ะ เนี่ย แล้วก็เป็นหกถ้วย มีความรู้สึกดีๆนั่นแหละ มีความผูกพันนั่นแหละ แต่อาจจะเหมือนพี่ เหมือนน้อง เหมือนเพื่อน มีความห่วงใย มีความใส่ใจ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปัญหาหลักๆก็อาจจะมาจากตัวเขาก็ได้ ที่รู้สึกว่าตัวเองยังไม่อยากที่จะเปิดให้คุณเข้าไปในโลกของเขา เปิดเข้าไปในพื้นที่ของเขา เพราะว่าในพื้นที่ของเขาก็เราก็ไม่ได้เจาะจงนะว่ามันอาจจะมีเรื่องงานเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรอยู่เยอะแยะหรือเปล่า ทำให้เขาไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้คุณ ทั้งที่ก็ชอบคุณนะจ๊ะ เออ ยิ้มแก้มปีกันหรือเปล่า ยิ้มแก้มปีแบบแอบแนวแนวเขาเรียกว่าอะไรซ้ำน้ำตาเนาะ อืม เหมือนจะชอบ แต่ก็ไปด้วยกันไม่ได้ ฉันก็งงกับความคิดของเขานะคะ ฉะนั้นคนกองนี้ถ้าทำคะแนนได้อยู่ จงทำคะแนนต่อไปนะจ๊ะ เออ บอกเลยนะจ๊ะ มีความรู้สึกดีกับคุณนั่นแหละ แต่แค่อาจจะปากแข็ง อาจจะรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างไปด้วยกันไม่ได้ก็แค่นั้นนะ เออ ฉะนั้นอุปสรรคมีไว้ให้ฝ่าฟันค่ะ เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชนนะคะ ถ้าเกิดเขาโสดเนี่ยยังไงก็พุ่งชนไปเลยค่ะ เออ สนับสนุน แล้วก็มาดูดวงความรักของคุณในช่วงนี้นะจ๊ะว่าเป็นยังไง ไกล่เกลี่ยแล้วก็โอเคโอโอเคมาสองกองเลยอะ เรารู้สึกว่าในเรื่องของความรักอาจจะมีเรื่องที่ผิดใจกันอาจจะมีเรื่องที่เรากับเขาไม่ได้คุยกันอะ เอ่อมีบางอย่างที่มันปิดกั้นอยู่ฉะนั้นถ้ามีเวลา ไกล่เกลี่ยได้ให้ไกล่เกลี่ยหรือ เอ่อพยายามที่จะพูดคุยพยายามที่จะเปิดใจกันให้ได้มากที่สุดก็ก็จะดีนะคะคุณก็จะรู้สึก happy กับชีวิตมากขึ้นจะรู้สึกโอเคกับชีวิตมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่าเออเราควรจะทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรเบนเข็มทิศทางไปทางไหน มันจะได้ไปหรือมันจะไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ย ไปต่อได้หรือเปล่าหรือควรหยุดแค่นี้บางคนน่ะชอบกันรักกันก็จริงแต่คบกันไม่ได้ก็มีเยอะถูกปะดังนั้นคุณรู้เรารู้สึกว่าตัวคุณอาจจะต้องหนึ่งทะเลาะกับตัวเองก่อนนะคุยกับตัวเองก่อนว่ารู้สึกกับเขายังไงจริงๆ happy กับเขาไหมหรือแค่อยากเอาชนะหรือแค่รู้สึกเหมือนเพื่อนเวลาคุยแล้วมันติดอะบางคนอะคุยกันทุกวันอะมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยติดคนนี้แต่จริงๆอะถามว่ารักไหมบางทีก็อาจจะไม่ได้รักถึงขนาดนั้นแต่ชอบที่จะคุยด้วยชอบที่จะมีปฏิสัมพันธ์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะคะยังไงก็ถามใจตัวเองก่อนแล้วก็ลองไปคุยกับเขาก่อนว่าอาจจะมีเรื่องผิดใจกันอะไรหรือเปล่าเป็นไปได้มากกว่านี้ไหมนะช่วงนี้เรารู้สึกว่าคุณจะได้คำตอบบางอย่างไม่ว่าจะออกมาเป็นบวกหรือลบคุณจะโอเคกับมันคุณจะ happy กับมันนะคะไม่ว่าจะโสดหรือจะไม่โสดอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้สึกดีกับมันดังนั้นช่วงนี้เรารู้สึกว่าเป็นช่วงของการไกล่เกลี่ยก็ช่วงของการอย่าใช้อารมณ์นะจ๊ะอารมณ์ก็จะประมาณนี้ขออภัยสำหรับคนกองที่สองด้วยนะคะที่มาดามจำหัวข้อไม่ได้ <laughs> ยังไงก็อย่าถือสานะจ๊ะทุกคนยังไงขอให้ทุกคนกองนี้ได้เจอรักที่ดีนะรักที่มีความสุขสมหวังรักที่เรากับเขาแบบรู้สึกดีต่อกันอ๋อ ก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะยังไงวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะ เชา เอาละค่ะมาถึงกองสุดท้ายแล้วนะจ๊ะก็ตั้งสมาธิแล้วเลือกกองอันนี้ขอพูดนิดนึงนะอย่าเลือกจากตำแหน่งให้เลือกจากความรู้สึกว่าเฮ้ย วันนี้ก็หัวข้อนี้อยากเลือกกองนี้หัวข้อนี้อยากจะเลือกกองนี้อย่าเลือกแต่ตำแหน่งเดิมทุกกองอยู่ดูตำแหน่งเดิมตลอดไอเนี่ยอาจจะไม่ตรงได้นะคะในเรื่องของพลังงานแล้วก็ดูได้ทุกเพศนะจ๊ะแล้วก็เป็นดวงโดยรวมเนาะอย่างที่บอกอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแล้วก็บางทีอาจจะสลับแทนที่จะบอกความรู้สึกเขาดันบอกความรู้สึกฝั่งเราก็ได้เช่นกันนะคะ มาดูกันว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้กำลังนึกถึงเนี่ย มาส่องมาสนใจคนกองนี้บ้างไหม ขอห้าใบค่ะ Hermit ขึ้นมาทันทีเลยนะจ๊ะ Temperance อืมสิบดาบ แปดเหรียญสองเหรียญ Devil เรามองว่ามาส่องนะ แต่ทุกครั้งที่มาส่องทำไมรู้สึกเศร้าเนาะ อ่าเรารู้สึกว่าเขาอะ เหมือนจะไม่ได้แสดงตัวตนเหมือนจะไม่ได้พูดคุยสำหรับบางคนนะอาจจะเป็นคนที่ไกลกันแล้ว คนที่ห่างกันแล้วด้วยซ้ำคนที่ช่วงนี้อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยได้พูดคุยเหมือนก่อนอะเออมีอารมณ์เงียบๆนิ่งๆในใจเขาอะแต่ถามว่าเขามาส่องคุณไหมมาส่องค่ะ ตลอดเวลา อ่ามาส่องแล้วก็รู้สึกเศร้าใจรู้สึกเสียใจในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เหมือนอยากจะทำอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำอ่ะอืมเหมือนสองจิตสองใจนู่นนี่นั่น แต่ว่ามีความหลงใหลยังไงก็ต้องมาส่องก็ต้องมาดูคุณอยู่ตลอดเวลา อยากรู้ทุกความเคลื่อนไหวรู้ทุกการเปลี่ยนแปลงเอาเป็นแฟนคลับพวกเราหรือเปล่านะคะเนี่ยสำหรับคนนั้น เออ แต่มันมีความเจ็บปวดซ่อนอยู่ มันมีความรู้สึกเสียใจบางอย่างซ่อนอยู่กับสิ่งที่เขาทำหรือกับสิ่งที่เขาต้องทำอ่ะ อืม ทั้งที่จริงอ่ะเหมือนเขาอยากที่จะทำอย่าง อะไรบางอย่างมากกว่าที่เป็นอยู่ด้วยซ้ำนะจากหน้าไพ่นะ แล้วเขามาส่องเขารู้สึกยังไง เพลงที่เราโพสต์เขากดฟังไหม เอ่อข้อความที่เราโพสต์นู่นนี่นั่นเขาเห็นแล้วเขาเป็นยังไงอารมณ์ประมาณนี้นะเป็นการอ่านโดยรวมนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ เขาห้าใบที่จริงอ่ะ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่ามันมีอารมณ์ร่วมกับเราค่อนข้างเยอะนะเนี่ย อืม สิบเหรียญนะจ๊ะ มาค่ะ มาตลอด กดฟังกดดู จริงๆแล้วเขาอยากที่จะ มี take action กลับมาให้คุณ เยอะกว่าที่เป็นอยู่บางคนก็อาจจะมี take action กันนะ อาจจะมีการพูดคุยกันบ้าง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เต็มที่ในแบบที่เขาอยากให้ทำเพราะมันมีหลาย ๆ อย่างที่เขารู้สึกว่า ไม่รู้ว่าจะแสดงออกยังไง ไม่รู้ควรจะเข้าหายังไง การที่เป็นอยู่ในลักษณะนี้หรือการที่มองคุณอยู่ห่างๆเนี่ย เอ่อมันอาจจะดีกว่า ก็อย่างที่บอกเนาะตั้งแต่ต้นมันมีบางอย่างที่เขากำลังแบบ รู้สึกว่ามันเจ็บปวดอะรู้สึกว่ามันเสียใจ อยากจะทำอะไร มากกว่านี้แต่ทำไม่ได้ อืม แต่ถามว่าจะตัดคุณออกจากชีวิตเขาได้ไหมก็ตัดไม่ได้เหมือนกัน อ่า แล้วก็ในที่นี้เป็นหนึ่งดาบ เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วหลาย ๆ อย่าง หลาย ๆ ครั้งที่คุณโพสต์อะไรแล้วเขาอยากจะตอบโต้กับคุณนะ แต่เขาทำไม่ได้ คุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลกับเขาพอสมควรนะคะ เนี่ย ด้วยความที่มันขึ้น High Priestess เรารู้สึกว่าคนกองนี้ค่อนข้างที่จะอ่อยเป็นนะ อ่อยเป็นนิดนึง วางยาเป็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาค่อนข้างที่จะตกหลุมพรางคุณง่ายง่าย ๆ เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้แสดงออกอะไรมากทั้งที่จริงในใจนี่คืออยากจะโต้ตอบ อยากจะพูดคุย แล้วก็เขารู้สึกว่าถ้าคุณ happy เขาก็ happy ด้วย แต่ถ้าคุณไม่ happy เขาก็จะมีความเศร้า มีความเสียใจ กับคุณนะคะ เหมือนเอาจริงๆมีความมีอารมณ์เหมือนแบบว่าผูกพันกันระดับเหมือนเป็นคนในครอบครัวได้เหมือนกันนะคือสิบเหรียญเนี่ยอืมเหมือนพ่อดูแลลูกอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่จริงบางทีเขาอาจจะอายุน้อยกว่าเราด้วยซ้ำนะคะเนี่ยเอ่อจับตามองคุณอยู่ตลอดนั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่ได้สนใจแต่อาจจะไม่ได้แสดงออกอะไรแค่นั้น อารมณ์ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วเขาคนนั้น รู้สึกกับคนกองนี้ในลักษณะไหนมากกว่าเพื่อนไหมมากกว่าพี่น้องหรือเปล่าเออเนี่ยคือสิ่งที่ เราอยากรู้นะจ๊ะ เรารู้สึกว่าในสามกองเนี้ยคนกองเนี้ยค่อนข้างที่จะอินกับเรามากกว่าคนกองอื่นๆนะในอารมณ์ของหน้าไพ่นะคะ อินกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราโพสอะไรอย่างเงี้ยอืม ดูดราม่าง่ายอะเธอ ตัดสินใจอยู่ ห้าถ้วยมาทุกกองเลยฉันเกลียดจังเลยนะอืม ถามว่าเขาจะสามารถรู้สึกกับเรามากกว่าเพื่อนได้ไหมเรารู้สึกว่าณตอนเนี้ย มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะจุดนั้นแล้วอ่ะเขาไม่สามารถเปิดให้คุณเข้ามาในพื้นที่ของเขาได้แล้ว มันมีอะไรบางอย่างที่เขาเสียใจกับการตัดสินใจของเขานะ มีอะไรบางอย่างที่เขาเศร้าใจอ่ะแต่ ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ถ้าถามว่าเขารู้สึกกับคุณมากกว่าเพื่อนไหมเรามองว่า มันก็มีความรู้สึกอะที่มันมากกว่าเพื่อนโดยที่เราไม่ต้องพูดกันอะ แต่ ก็รู้ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้นะตอนนี้แล้วก็เขารู้สึกว่าเวลาของคุณกับเขาว่ามันเหมือนเส้นขนานอะ มัน มันอยู่ใกล้กันแต่ก็สื่อสารกันมากไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ห่างไกลกันก็คือก็ยังเห็นกันบ้างยัง ได้แบบมีโอกาสถ้าได้พูดคุยก็ได้พูดคุยกันบ้างอารมณ์ประมาณนี้นะคะอืม มีความเศร้าอะลึกๆแล้วเรารู้สึกว่าเขาคนนี้อยากจะขอโทษคุณมีความเศร้าบางอย่างมีความเสียใจบางอย่างกับการตัดสินใจในอดีตอะไรก็ตามของเขาอะ เออแต่เขาก็ตัดคุณออกจากความคิดเขาไม่ได้นะคะอืมบอกเลย เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปในแบบที่เขาอยากจะให้เป็นสักเท่าไหร่ในเรื่องราวความรู้สึกระหว่างเขากับคุณนะคะ ขอขยายสองใบนี้หน่อย จริงๆอ่ะมันก็มีความห่วงคุณห่วงคุณอยู่ด้วย รู้สึก ดูไปแล้วก็เหมือนอยากจะซับน้ำตาไปนะคะคนกองนี้ <laughs> อืม เนี่ยเขาอาจจะติดบางคนอาจจะมีแฟนหรือมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันพัฒนามากกว่าเพื่อนไม่ได้บางทีอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะไม่ใช่แฟนเขาก็ได้นะที่เป็นคนที่ปิดกั้นสถานะเอ่อให้เขารู้สึกว่ามันคงเป็นได้แค่เพื่อน อาจจะเป็นเรื่องนิสัยบางอย่าง การตัดสินใจบางอย่าง บางทีมันอาจจะไม่ได้มาจากเขาฝ่ายเดียวก็ได้ อาจจะมาจากฝ่ายคุณด้วยก็ได้ ที่มันทำให้เขารู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะพัฒนามากไปกว่าเพื่อน ทำได้ก็แค่ดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะจ๊ะ อืม อารมณ์ไพ่ก็จะประมาณนี้นะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ อะไรที่เราคิดว่าดีก็คิดว่าเป็นของเรา อะไรที่เราคิดว่าไม่ดีก็คิดว่าเป็นของคนอื่น โยนไปให้คนอื่นเลยนะจ๊ะ แล้วก็มาดูว่าดวงความรักของคนกองนี้ในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ ขอหนึ่งใบหลักหนึ่งใบเงานะจ๊ะ อืม นิดนิรันดร์กหยุด <laughs> หยุดความฟุ้งซ่านนะคะ อืม เรามองว่าคนกองนี้เวลารักใครอ่ะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นะคะ อ่า ดังนั้นถ้าถามว่าตอนนี้จะมีใครไหม ถ้าเป็นลักษณะคนโสดนะ ก็จะบอกไปเลยว่าโสดต่อไปนะคะ เนี่ยทั้งหยุดทั้งโสดนะคะ คือแบบหยุดความคิดเรื่อง เรื่องความรักไปก่อนนะช่วงนี้ แล้วก็อะไรที่มันเศร้า เหมือนคนกองนี้ยังตัดใจไม่ได้อยู่เหมือนกันแหละ เป็นห้าถ้วยอ่ะ อาจจะยังนึกถึงเขา ยังคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ถ้าเกิดคุณโสด ไพ่ก็บอกว่าอย่าเพิ่งคิดในเรื่องของความรัก อาจจะไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะไม่ใช่ลู่ทางของเราเนาะ ในหนึ่งเดือนนี้ ในสามเดือนนี้นะจ๊ะ ยังไงก็ไปทำเรื่องอื่นก่อน อย่าเพิ่งฟุ้งซ่านอะไรมากนะคะ อืม แล้วไพ่บอกว่ายังไงก็ลองไปทำบุญดูนะคะ ถวายของเป็นคู่ ถวายดอกไม้ เพื่อให้ได้เราได้เจอรักที่ดี รักที่สวยงามนะ กับคนนี้ก็คงเป็นได้แค่นี้แหละ อืม จากหน้าไพ่นะช่วงนี้นะ แต่ถ้าเราอยากจะพยายามได้ไหม ก็อย่างที่ไพ่บอกอะหยุดก่อน พยายามในส่วนของเราได้ก็พอ อย่าไปคาดหวังเยอะ อย่าไปคาดหวังว่าเราต้องได้รับการตอบรับแบบนั้น เราต้องได้รับการตอบรับแบบนี้นะจ๊ะ ไปเรื่อยๆตามสไตล์ของเราแหละ แล้วก็มองหาคนใหม่ๆไปด้วยก็ได้ บางทีคนนี้อาจจะไม่ใช่คนของเราแล้วก็ได้นะคะทุกคน อืม ยังไงก็เป็นพลังงานโดยรวมเนาะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน ยังไงก็ฟังเพื่อความบันเทิง แล้วก็ขอให้คนกองนี้ได้เจอรักที่ดีๆ รักที่สุขสมหวังในเร็ววันนะคะ อาจจะมากกว่าสามเดือนหน่อยไม่เป็นไร ขอให้ได้เจอในปีนี้แล้วกันนะจ๊ะ โอ้ ยังไงวันนี้มาดาไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะจ๊ะ เชา